มีคนกำลังรอข้อความจากคุณอยู่ เพราะว่าเขารู้สึกคิดถึงคุณมากๆ พลังงานของ Twin Flame นะคะ โอเคค่ะ แม่มดขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ การเปิดไพ่และเราจะอ่านกันเป็นเรื่องเป็นราวเลยนะคะ ไพ่ที่เปิดได้เป็นไพ่ The Chariot เราจะใช้ไพ่ใบนี้นำทาง และเรามาดูพลังงานของไพ่ที่เปิดได้กันค่ะ อู พลังงานใบนี้ชัดมากๆ มีคนกำลังจะขยับมาหาคุณ หรืออย่างน้อยๆเลยนะคะ ลังเลแต่ใจมันพุ่งมาทางคุณอยู่แบบแรงมากๆ ทีนี้มาดูลักษณะของเขากันดีกว่าว่าลักษณะของเขาเป็นแบบไหนนะคะ มันจะตรงกับคนของคุณหรือเปล่า นี่คือการเปิดแบบแรนดอมนะ ถ้าอยากให้ตรงเป๊ะก็ต้องเปิดไพ่กับแม่มดในช่องทางการติดต่อที่โชว์อยู่หน้าจอนี้ก็แล้วกัน ก็มาดูกันนะคะ ลักษณะเขาเป็นคนที่ควบคุมตัวเองเก่ง ภายนอกนิ่งแต่ข้างในนั้น แรงค่ะ สั่นไหวได้อย่างรุนแรงมาก มักเป็นคนที่ต้องชนะอยู่เสมอ ไม่ชอบเสียฟอร์มแล้วก็อีโก้ส่วนตัวสูงมากพอตัวเลยค่ะ เวลาตัดสินใจอะไรจะคิดเยอะก่อนลงมือทำ แต่ถ้าตัดสินใจแล้วก็คือพุ่งเลย อาจเป็นคนทำงานเก่งนะคะ แล้วก็มีความรับผิดชอบหรืออยู่ในตำแหน่งที่ต้องนำการตัดสินใจการคุมเกมได้ มีความดื้อระดับหนึ่ง แต่ก็ดื้อแบบจริงใจไม่ใช่ดื้อแบบเล่นๆนะคะ ดื้อนะคนเนี้ย ความสัมพันธ์ของเขากับคุณจากหน้าไพ่เหรอ ความรู้สึกยังแบบไม่จบอะมันยังไม่ขาด อาจจะไม่ได้คุยกันไม่ได้ติดต่อกัน แต่ว่ามันยังไม่ขาด สายใยและด้ายแดงของเรายังผูกกันอยู่ ก็อย่างนั้นแหละพลัง Twin Flame อะเนาะ เหมือนเขากำลังฮึบไว้อะแบบอยากติดต่อแหละ แต่ฮึบไว้ เก็บแรงแล้วก็อาจจะรวบรวมความกล้า ก่อนจะทำอะไรบางอย่าง ไพ่ใบนี้นะคะ คือพลังของการจะเข้ามาจะทักแล้วก็จะเคลื่อนไหวค่ะ แต่มาในจังหวะที่เขาคิดว่าเขาคุมเกมได้อะเขาเป็นคนชอบคุมเกม หรือไม่ให้เขาต้องเสียหน้าเสียศักดิ์ศรีไปมากเกินไป ความสัมพันธ์นี้มันไม่ใช่ความสัมพันธ์แบบชิลๆนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่ดึงดูดเข้าหากัน แล้วก็ดึงดูดแรงมากด้วยอะสิประเด็นอะแล้วก็ต้องใช้สติในการคุยช่วงนี้คุณสองคนถึงได้แบบห่างเหินกันหน่อยอะนะคะ เพราะว่ามันจำเป็นต้องแยกจากอะ Twin Flame ต้องมีช่วงนี้กันทุกคนอะนะคะ ตรงไม่ตรงก็ลองดูนะคะ อาจจะไม่ใช่ของทุกคนก็แม่มดบอกแล้วว่ามันเป็นการแรนดอม สรุปพลังงานนะคะ เขายังสนใจคุณมากๆ ยังจับตามองคุณอยู่ในพื้นที่ของเขา มีแนวโน้มมากๆเลยค่ะว่าจะขยับเข้ามา อาจจะเข้ามาในโหมดมั่นๆ จริงจัง ไม่ใช่เล่นๆ เหมือนคนที่ตั้งใจจะมาจริงๆค่ะ อืม มาถึงตรงนี้อ่ะ บอกเลยว่าตอนนี้แม่มดเจ็บจากกล่าวหัวใจมากเลยอะ ก็เลยต้องแบบอ่านไพ่ช้าๆหน่อยนะคะ ช่วงนี้เป็นบ่อยมาก เออ ไม่ใช่โรคหัวใจนะ เจ็บจากกระหัวใจใครที่เคยจะรู้สึก และก็รับรู้ว่ามันเป็นอย่างไรเนาะ ก็อย่างนั้นแหละ มันเป็นความเชื่อมโยงกันกับคู่ทวินนะคะ อันนี้มันคือประสบการณ์ตรงนะคะ ใครที่มีทวินก็จะรู้ ไม่มีก็ดีไปค่ะ ใช้ชีวิตให้เต็มที่ มีหน้าที่คนละอย่างเนาะ อันนี้นอกเรื่องนิดนึง แล้วเราก็มาอ่านไพ่ต่อค่ะ ทำไมเขาถึงรอข้อความจากคุณ เพราะว่า เขายังรู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันยังไม่จบแม้จะไม่ได้คุยกันนานแล้ว นานนี่หมายถึงเดือนสองเดือนสามเดือนอะไรเงี้ย แต่ก็ไม่น่าจะนานกว่านั้น หรือบางทีถ้าไม่ได้ติดต่อกันเลย ไม่ได้ข่าวเลยก็อาจจะกินเวลาเต็มที่สักหกเดือนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ช่วง separation ของ Twin Flame แม้ภายนอกเขาจะดูนิ่งเฉยหรือเหมือนชีวิตเขาเดินหน้าต่อไปแล้ว ฉัน move on จากเธอแล้ว แต่ภายในเขายังคงคิดถึง ยังคงผูกพลังกับคุณอยู่ค่ะ ไพ่ใบนี้คือคนที่แข็งแรงภายนอกแต่ยังผูกอยู่กับอดีตที่สำคัญ เขายังอยากคุมเกมในความสัมพันธ์นี้ เขาอยากให้คุณเป็นฝ่ายเริ่มก่อน เพื่อให้เขายังรู้สึกว่าเขาไม่ได้แพ้ ไม่ได้ยอม และก็ไม่ได้ลดศักดิ์ศรี จึงเป็นแบบว่าถ้าเธอทักมา ฉันก็พร้อมขยับมากกว่าจะยอมเป็นฝ่ายที่เริ่มต้นก่อน อืม เขายังไม่พร้อมเผชิญหน้าตัวเองอย่างเต็มที่ ถ้าแม่มดจะแปลให้ฟังในคำพยากรณ์ของ เอ่อ Twin Flame เนี่ย มันไม่ใช่ว่าเขาไม่กล้าเผชิญหน้าคุณนะ แต่เขา มันไม่กล้าเผชิญเงาของตัวเองมากกว่าค่ะ เขารู้ว่าถ้าเขาทักมาเองอ่ะ จะต้องเจอความจริง เขาต้องรับผิดชอบความรู้สึกของคุณ ทุกๆคำพูดที่เขาจะพูดออกมา เขาต้องอธิบายเรื่องที่ไม่เข้าใจกันไปอีกมากมายหลายอย่าง ต้องเผชิญความรู้สึกตอนนี้เลยเลือกรอเพื่อผ่อนแรงความกลัวเงามืดในใจของตัวเองค่ะ เขายังรอสัญญาณยืนยันว่าคุณยังรู้สึก คนแบบในไพ่ The Chariot เนี่ยคือไม่กล้าเดินเข้ามาหาอะไรที่เขารู้สึกว่า ไม่มั่นใจ เขาจะกลัวว่าเขาจะไปหาคุณแล้วคุณนิ่ง เขาเสียหน้าสิ เขาจะรู้สึกเจ็บ เสียศักดิ์ศรี ดังนั้นเขาเลยรอข้อความจากคุณเหมือนเป็นสัญญาณบอกว่า มาได้แล้วนะ ฉันยังเปิดรับเธออยู่ เออ แล้วฝั่งคุณก็แบบเมื่อไหร่จะทักมา ฝั่งเขาก็เมื่อไหร่เธอจะทักมาล่ะ อะไรอย่างเงี้ย ก็ดึงรั้งดึงรั้งกันอยู่นะคะ เขายังผูกพันกับคุณอยู่ ต่อให้เขาทำเป็นนิ่ง ทำมึนเหมือนไม่สนใจ พลังจริงๆยังคงติด ยังยึด ยังรู้สึก และกำลังรอจังหวะ รอความมั่นใจ รอให้ตัวเองพร้อม อืม ก็ต่างคนต่างรอ สรุปง่ายๆนะคะ เขารอข้อความจากคุณเพราะยังมีใจค่ะ ยังไม่ได้ตัดคุณออกจากพลังงานพลังชีวิตพลังอะไรทั้งหมดคุณยังอยู่ แล้วก็กลัวแพ้กลัวพลาด กลัวเสียหน้า เลยอยากให้คุณเป็นฝ่ายเริ่มก่อน เพื่อให้เขารู้สึกว่าเขาคุมสถานการณ์ได้ ถ้าคุณไม่ทักเขาจะทำอย่างไร เขาจะยิ่งพยายามนิ่งต่อสถานการณ์ แต่ยิ่งเวลาผ่านความนิ่งของเขาเริ่มไม่มั่นคง ตอนแรกเชื่อมั่นในตัวเอง เดี๋ยวก็หาย เดี๋ยวก็ลืม ก็คิดว่าจะลืมคุณได้ง่ายๆ move on ได้อะไรอย่างเงี้ย พอช่วงกลางความรู้สึกที่แบบมันห่างกันมาสักพักใหญ่ๆแล้ว เริ่มคิดถึง เริ่มมองเห็นภาพ เริ่มถามตัวเองว่า เราทำอะไรพลาดไปหรือเปล่าวะ ช่วงหลังๆเนี่ย ช่วงนี้แหละ ความอยากรู้ ความไม่สบายใจ ความคิดถึง จะเริ่มชนะอีโก้เขาแล้วค่ะ พลังนี้คือสุดท้ายเขาจะขยับ แต่มักจะมาแบบที่ไม่ชอบมาตรงๆอ่ะ พลังนี้คือสุดท้ายเขาจะขยับ แต่มักมาในแบบที่ไม่ชอบตรงๆ เช่น ทักแบบเล่นๆ อาจจะมาดูสตอรี่ที่คุณลง กดไลค์ หรือหาวิธีที่วนกลับเข้าพลังงานของคุณโดยที่ไม่ยอมรับตรงๆอ่ะว่ายังรู้สึก อยากทักนะ แต่แบบยังกลัวเสียหน้าตามประสาเลยค่ะ ดี วาย Masculine เป็นแบบนี้ ถ้าคุณทักไปความสัมพันธ์จะเดินไปทางไหน ถ้าคุณทักคือจะเกิดการขยับทันที แต่จะบอกความจริงว่ามันมีสอง layer แล้วแต่คุณจะเลือกนะคะ แม่มดไม่ไม่ชี้นำ แต่ก็จะอ่านให้ฟังว่าคุณจะเลือกอะไรมันอยู่ที่คุณค่ะ เพราะทุกอย่าง แม่มดเชื่อว่าไม่ว่าคุณจะเจออะไรมา มันคือบทเรียนสำคัญของคุณ ต่อให้คุณเจ็บปวดกับความรักของ Twin Flame มากขนาดไหน เดี๋ยวคุณก็ต้องดีเองด้วยตัวคุณ เพราะนี่คือภารกิจของคุณค่ะ ต่อให้แม่มดพูดขนาดไหนนะคะ คุณก็ถ้าคุณยังไม่ได้ believe ในสิ่งที่แม่มดพูด คุณก็จะเชื่อในสิ่งที่คุณอยากทำ อยากลองจนคุณเจ็บจนทนไม่ไหวนู่นแหละ คุณถึงยอม surrender นะคะ ชั้นแรกนะคะ หรือ layer ที่หนึ่งคือ เขาจะดีขึ้นอ่อนลงเปิดรับมากขึ้น แสดงออกว่าดีใจโล่งใจที่คุณยังมีความสัมพันธ์ที่กลับมาอบอุ่น ชั้นลึกๆคือเขามีความกลัวความลังเล เรื่องของตัวเองที่ยังต้องเคลียร์มันยังไม่จบบางคนบาดเจ็บหนักมาก หรือปมในใจเยอะมากสำหรับ ดี วาย Masculine บางอย่างในใจเขายังไม่พร้อมเผชิญอย่างเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ เพราะฉะนั้นก็ถ้าทักก็ไม่พังนะคะ ยังได้คุยกันต่อ แต่คุณต้องรักษาพลังงานของตัวเองให้มั่นคง อย่าเป็นฝ่ายวิ่งเข้าไปหาเขา อย่าเป็นฝ่ายยกทุกอย่างให้เขา ให้ยืนสวยๆ แล้วปล่อยจักรวาลทำงานร่วมกัน ถ้าในความเห็นส่วนตัวของแม่มดนะคะ ในฐานะ ดี วาย Feminine คนหนึ่ง ที่อยู่ในสนามพลังนี้ และเจอประสบการณ์มาเยอะมากๆ อย่าทักค่ะ อย่าทัก ถ้าเขาชัดเจนกับเรา เขาคิดได้ เขาพร้อม เขาจะมาแบบชัดเจน ทำไมคนที่มีพลังงานดีๆ สวยและรวยมากอย่างเราจะต้องไปทักเขา ถ้าเราทักเราก็ต้องทักตลอด และเขาจะโตเมื่อไหร่ อันนี้จากประสบการณ์นะคะ จากคนที่ตามตลอดเหมือนกัน สุดท้ายเราต้องรักษาพลังงานของเรา แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอยู่ที่คุณจะชูดนะคะ ว่าคุณจะทำอย่างไร ทุกอย่างคือบทเรียนคือกำไรของชีวิตคุณหมด เจ็บมาไม่มีใครเยียวยาคุณค่ะ คือตัวคุณเองเท่านั้น เขากลับมาเพื่ออะไร อ่า จริงจังไหมหรือแค่คิดถึงชั่วคราว พลังของเขาไม่ได้มาแบบเล่นๆ ไม่ใช่แค่เบื่อแล้วคิดถึง เขากลับมาเพราะยังมีใจ ยังผูกพันกับคุณ ยังไม่ได้ปล่อยคุณออกจากระบบพลังงานชีวิต และเขารู้สึกว่าคุณคือคนที่ไม่เหมือนใคร แต่สิ่งที่ต้องยอมรับคือ เขายังไม่ได้พร้อมร้อยเปอร์เซ็นต์ เขามาหาเพราะใจเรียกแต่เรื่องความเป็นผู้ใหญ่ ความมั่นคง ความรับผิดชอบในความสัมพันธ์ เขายังต้องเติบโตอีกค่ะ ดังนั้นเขากลับมาจริง แต่ต้องให้เวลาและคุณต้องยืนอยู่บนพลังงานของตัวเอง ไม่วิ่งตามไม่ลดคุณค่าของตัวเองด้วยนะคะ ภาพรวมสวยๆให้คุณเข้าใจได้แบบง่ายๆคือ ถ้าคุณไม่ทักเขาจะอึดอัดกว่าเดิมและสุดท้ายจะขยับเอง ถ้าคุณทักความสัมพันธ์จะดีขึ้น แต่ต้องระวังจะต้องเป็นฝ่ายวิ่งตามอีก เขากลับมาเพราะเขายังรักยังผูกพันยังไม่ตัดใจ ยังต้องเรียนรู้ชีวิตอยู่ แล้วเขาจะกลับมาเมื่อไหร่ พลังของเขาไม่ได้รีบค่ะ แต่เดินเข้ามาเรื่อยๆ นี่ไม่ใช่ของคนประเภทวูบมาวูบไป เขาเป็นคนที่ต้องคิด ต้องประเมิน ต้องยับยั้งชั่งใจ ต้องชั่งน้ำหนักความคิด และต้องตัดสินใจ ผ่านสองเฟสนี้ไปก่อน ช่วงแรกคือเงียบ คิดพิสูจน์ตัวเอง พิสูจน์ความรู้สึกตัวเอง อยากแน่ใจว่าสิ่งที่รู้สึก มันไม่ใช่แค่ชั่ววูบ ช่วงต่อมาคือเริ่มกระสับกระส่าย เรื่องคุณเริ่มผุดเข้ามาในหัวเรื่อยๆ ฝันถึง เกิดซีนความทรงจำ หรืออยู่ดีๆ ก็มีเหตุให้คิดถึงคุณแบบไม่มีเหตุผล พลังงานบอกว่าระยะเวลาไม่ไกล ไม่ใช่อีกเป็นปีนะคะ เป็นพลังงานแบบค่อยๆ ใกล้เข้ามาอย่างมั่นคง เหมือนรถที่ขับมาช้าๆ แต่ไม่ได้ถอยหลังแล้ว แล้วรูปแบบการกลับมาจะกลับมาแบบไหน เขาไม่ใช่คนที่โผล่มาแล้วพูด ฉันคิดถึงนะ คืนดีกันเถอะ ไม่ใช่แน่นอนค่ะ เขาจะกลับมาแบบนี้มากกว่า เอ่อ กลับมาแบบทักเหมือนไม่มีอะไรเนียนๆ คุยเรื่องทั่วไป แวะวนเข้ามาในพลังงานคุณทีละนิด คุณจะสัมผัสได้ค่ะ ถ้าคุณคือคู่ทวิน แสดงท่าทีว่าอยากอยู่ใกล้คุณ แต่ปากยังแข็งอยู่นะ ยังนิ่งเหมือนกับว่าเขาควบคุมเกมอยู่ เขากลับมาเพราะใจนำ แต่สมองยังต้าน เพราะฉะนั้นเวลาที่กลับมาจะจริงใจ แต่ยังมีการป้องกันตัวเองอยู่บางส่วน เขาอะอยากให้เรื่องนี้ดูเป็นธรรมชาติ ไม่อยากยอมรับว่าตัวเองแพ้ใจ แต่ความจริงคือแพ้ใจไปเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วคุณควรยืนอยู่ตรงไหน นี่คือสำคัญมากๆเลยนะคะ สำคัญที่สุดเลย เพราะพลังงานของคุณคือสิ่งที่กำหนดว่าตัวเรื่องจะนิ่งหรือจะพัง คุณไม่ต้องทำอะไรเยอะค่ะ แค่ยืนอยู่ในพลังของผู้หญิงที่มั่นคง รักตัวเองก่อนเสมอ ไม่ต้องวิ่งตาม ไม่ต้องพิสูจน์ตัวเอง ไม่ต้องแข่งกับใคร อยู่ในพลังที่สงบเรียบแต่ทรงพลัง และแม่มดอยากให้คุณจำไว้ว่า Twin Flame ไม่ได้วิ่งด้วยการไล่ตาม Twin Flame วิ่งด้วยพลังที่นิ่งและมั่นคง ถ้าคุณนิ่งเขาจะค่อยๆลดอีโก้ลง แล้วพลังจักรวาลจะค่อยๆดันเขาเข้ามาเองค่ะ แล้วจักรวาลอยากเตือนอะไร นี่คือพลังที่จักรวาลกำลังกระซิบว่า ระวังความคาดหวังที่แฝงอยู่ในความรัก หัวใจคุณสวยมากนะคะ รู้สึกได้ว่าคุณรักจริง ทุ่มเท แต่บางทีความหวัง ความอยากให้เรื่องนี้ไปถึงปลายทาง อาจแอบกลายเป็นพันธนาการพลังงานโดยที่คุณไม่รู้ตัว จักรวาลบอกว่ารักได้รู้สึกได้ แต่ปล่อยให้มันเป็นกระแสลมที่ไหลไม่ใช่เชือกที่ดึง เมื่อคุณคลายความรักจะเดินเองค่ะ อย่าลืมคุณค่าในตัวเอง เวลาพูดเรื่อง Twin Flame หลายคนเผลอว่าตัวเองอ่ะเป็นคนที่แบบ เอ่อ ต้องยอมลดตัวเองไปเพื่อรักษาความสัมพันธ์ จักรวาลเตือนคุณให้ยืนอยู่ในพลังที่คู่ควร ความรักที่แท้จริงไม่ต้องแลกด้วยความเจ็บ ไม่ต้องแลกด้วยการลดตัวเอง และยิ่งคุณกลับมาโฟกัสตัวเอง ความรักยิ่งเคลื่อนตัวเข้ามาใกล้ขึ้นค่ะ ปล่อยให้จักรวาลทำงานร่วมกับคุณ ไม่ใช่แทนคุณ คุณเหนื่อยมาเยอะแล้ว ผ่านมาหลายรอบ หลายลูปการเรียนรู้ ตอนนี้จักรวาลเหมือนกำลังบอกว่า เธอพักได้แล้ว เธอไม่ต้องแบกทุกอย่างไว้คนเดียว ปล่อยวางบางอย่างให้พลังงานและกาลเวลาช่วย บางความรักไม่ต้องวิ่ง มันจะถูกขับเคลื่อนเอง ความนิ่งของคุณคือพลังที่สวยงามที่สุด ไม่ใช่ความพยายาม ไม่ใช่การพิสูจน์ ไม่ใช่การรอ แต่คือจิตใจที่มั่นคงและสงบ เมื่อคุณนิ่ง อีโก้เขาจะลด เส้นทางจะเปิด และเรื่องที่ควรเกิด มันเกิดอย่างเป็นธรรมชาติค่ะ สรุปคำเตือนจากจักรวาลแบบเบาๆค่ะ อย่าปล่อยให้ความรักใหญ่กว่าคุณค่าในตัวเอง อย่าผูกตัวเองไว้กับปลายทางมากกว่าปัจจุบัน ยืนในพลังความนิ่ง ความคู่ควร ความสง่างาม แล้วปล่อยให้จักรวาลทำหน้าที่ของมัน